มีเขามาอยู่นภูคุนแถวสวนแถวสวนสเตอร์เบอรี่มานอนยืนนิ่งๆเมื่อื่น,นเตรียมตัวกับบ้านมื่อน่ะมานอนเอาภูมามาเบิงออบ่งภูคุนออมาเบิ่งภูหมอกหรือหมอกตอนเช้าก่อนก่อนเนาะเจอการเก้าด้ว เลกหักอีกละโอ้ทางสุดโหดเลยขนทางนี่แรงเข้าีิมานอนอยู่แถวเลยกบับบรรยากาศเดี๋ยวเข้าขนเครื่องกลางาเต้นก่อนเจอกันน้านม่นเดี๋ยวเข้ามากางเต้นดูนี่ นอนเลยอยู่บรรยากาศด้านหลัง ขึเขาก็ชี้ม่ผักพรเมื่อเพราะวโอ้ขับรถมาเส้นทางมาแต่หลวงพระบางมาหาผู้คนอ็สินส้นดอเลยสมทางมันกับเรื่งงองย,ย,ย,ยากมันก็ยากอยู่แต่ว่ามันแห่งน้งยากน้ะมันทิว่าขาเจ้าใส่ดินหินนะหินบนนะเลียมๆโอ้สีสีระมัดระวังจุ๊บจุๆบจุ๊จุบอาหารคำเหรอแบบนี้ขี้งหรอ กอ,นเ,อนเกลียวเต้มมีกินขเกยมไงกระสิเข่าผักพอรอนนอนมเมืนเจ้าจินบบรรยากาศหมอกอย่เข่า น้ำแจงนีกินไ่ไหวหลวงพ่ออปัาหนาวเกินอบ้าง họ của mình Hãy subscribe cho เ,เช้าเจอกันอยากเก็บภาพบรรยากาศน้ำมันเช้าบาร์มันสีมีหมอกว่า,า,างไปไปกันเลยเอาสบายดีตอนเช้าทุกคนเมื่อคืนนี้มันหนาวเว้ยนอนสะบัดนรีกว่ามันฝนตกเป็กๆเสียงหมอกมันตกตรงใจเนี่ยเป็นมาอยากเอาไปชมภาพบรรยากาศทางด้านนอกเนาะว่ามันเป็แนแังไๆมันคือหน,นาวแทะไปอยากเอา พายเบ่งเลยบรรยากาศด้านนอกอ๋อหนาวหนาวอ๋อสมพอมันหนาวเลยหมวกนะต็มาเลยหมวกนะ,ะหมวกลุงจับ

พอ oh, หนาวคืนนี่เน,นี้ยติดโมเห็นอย่างเลยทางด้านลุมนมีแนัน่นเป็นเป็นภูเนาะเป็นยูภูแต่ว่าเนี้ยไบ่เห็นเลยเห็นแต่มหมอกหมอกลงจัดเลยแนี้ยมีหนทางไปนะมีสามเต้นนอนเมื่อคืนนี้แต่ว่า,าเจ้ากลับบ้านแล้ว เจ้าไปเบิงทะเลหมอกอยู่บ้านลองเมียงเจ้าออกไปองกาปเบิงตะเวนขึ้นเดีเอาเดีเอาบะไรไปเบิงหมอกยูนก็ได้ก็อากาศเย็นบรรยากาศดีขนาดนี้ครับครับครับนี่เมียงจะไม่เห็นเดี๋ยว ยังใเบิเวสวนสตรอเบอรี่ที่พีจะต้องปลูกไว้หน,นาวครับหนาวครับส,สตรอเบอรี่ก็จะว่าประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าก็ได้เก็บมากมัน เหลาคุณหวีหอดเทิงคุณละแต่ว่าน,นี้เราเห็นหมอกลงจัดขนาดต้นนี่ล่ะต้นสตรอเบอรีอ่หนาวเหี้ ก็ไหนที่ได้เห็นไงจ็ไหน,นที่ได้เห็นเนี่ยยูทางด้านลุ่มมามันจะเปิดไงที่เมืคืนนี้ก็ว่าสีดท้ทายเนทายดาวบอไท้ายแบบบมอกลงไปเลยลงจัดเลยแม่มึงยังกับว่เห็นนี่นี่คือบอลจุดชมิูตัวนี้ bây giờ bố mình yêu hãy bận tính tâm hồn là sống dưỡng đàn lùng là bộ hiện tính tâm hóa non bọn càng tên này lại luôn cả নাকি মতন yeah. ในวันนี่เป็นได้เพิดมาช่วยโอ้บวาสันเมืองบ้าได้หักอาการเกาต้องอต้องได้ขอบใจคนาในลายได้เพิดมาช่วยอย่าห้ไปเก็บเต้นนะเพื่อจะออกเดินทางกลับบ้านนะนี่แต่ว่าวัดสิไทยภาพบรรยากาศอันทางด้านดนวิวอะถ่ายบ่ได้มัน หมวกมาตลอดนะหมวกยังล้มจัดก็เกา่าล้มหลายกเกา่าอากาศยินมหนาวก้อนอยูน,นั่นตัวเมืองหลวงตัวหลวงมาบางอนะตัวเข้าไปนอนหนึ่งสองสองคืนนะอากาศนัง่งบนหนาวปานนี้อันนี้อยู่ภูคูนได้ดยด้อยู่เมืองภูคูนอยู่สวนสตอเบอรีร่ ผู้ใดสนใจก็มาการเต้นอยู่มีได้สตรอเบอรี่ผูคูสนะครับพียนุ่นเพราะว่าเสี้นี้มีอากาศอากาศกำลังดีนะหนาวหมอกหมอกลงหลเดี๋ยวเขาไปถามเพื่อนอันคันสมมติว่าเพื่อนเนี่ย เป็น,นอันจีมากางเปลียนนะสถานีสถานีมันอยู่ใส่หรออ่าภูคูณซื้อส่วนแห่งนึงสตรอเบอรี่ฟาร์มสตรอเบอรี่ฟาร์มเนาะคนละอันกับอันนั้นส่วนสตรอเบอรี่อย่างก่อนที่ว่านนั่นนะตัวนั้นเป็นโบมเมนส่วนสตรอเบอรี่ตัวนั้นเป็น<อ>สาราบุคูณโอ้สาราบุคูณแต่ว่าก็เป็นกางเป็นได้คือกันกัแต่กันนี่กันเนาะแต่ว่าจุดที่ว่าตัวเฮานี่เมียนก่อนก่อนมันสีหอดตัวนั้นเนาะสาราบุคูณ เขา,า,นาันว่าย่านว่ามามาบูธบอร์ดนะให้โทรสอบถามเบื่อใดอทักเข้าเพจเลยเพจปูนสตอเบอร์รี่ปังอ๋อสตอเบอรี่ปังอ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจมาก,กระตามกระตามนั้นเลยคันผูใ้ใดมาบูกจะทักทักเขาไปในเพจเพื่อสอบถามเส้นทางโอ้เนียนนำาเลยช่วงนี้อากาศดีหลาย นาาน่าขั้นผู้ได้มากบรรยากัศที่่ะหลอกลงแบบนี้นี่อ้ยอดเลยนะาการสุดท้ายก็ขอบขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามซ่องเฮาเพิ่นแล้วจะคิมหน่อยย่ดทางด้านลุ่มนี้เพื่อเป็นกำลังใจฮามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปบ๊ายบาย